ผู้มีบารมีธรรม พระอรหันต์คือท่านผู้มีบารมีธรรม กว่าจะมีบารมีธรรมที่สมบูรณ์แบบ ก็ชีวิตก็ต้อง ลดละเลิกปล่อยวาง อัตตาตัวตน ต้องคืนสู่ความว่าง นะครับบารมีธรรมจึงจะเต็ม คือถึงนิพพาน ถึงสุญญตา ถึงนิโรธ เพราะว่าบารมีเต็มบารมีธรรมเต็มแล้ว ก็จะไม่ยึด มั่นถือมั่นในธรรมทั้งหลาย เพราะว่าถ้ายังขาดแคลน ยัง สร้างบารมีธรรมอยู่ ก็ยัง ไม่เป็นพระอรหันต์ได้ นะครับต้องสร้างให้เสร็จ สร้างให้สำเร็จก่อนจึงจะเป็นพระอรหันต์ เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วบารมีธรรม ก็จะเต็ม นะครับ เมื่อบารมีธรรมเต็มแล้วก็หมดห่วง เหมือนเรา ตักน้ำหรือเปิดน้ำใส่ ภาชนะแล้วภาชนะมันเต็ม นะครับ ก็ไม่ต้องใส่อีก บารมีธรรมที่เต็มแล้วนะครับก็ทำให้ เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ปล่อยวาง ความพอใจยินดีเพลิดเพลินรักใคร่ในธาตุขันธ์อายตนะ เมื่อ บารมีธรรมเต็มแล้ว นะครับก็ว่างละนะครับว่างว่างแล้วไม่ต้องทำอะไรละ เพราะว่าบารมีที่เราให้ทานรักษาศีลภาวนากัน ทุกวันนี้ ก็เพื่อที่จะทำบารมีธรรมให้เต็ม นะครับให้เต็มคือไม่ใช่ให้มันมีให้มันเป็นให้มันได้อะไรนะ เพื่อที่จะลดละเลิก นะครับกิเลส ดับทุกข์ดับตัณหาดับอุปาทานดับอวิชชา เพื่อตัดกิเลสสังโยชน์เมถุนสังโยชน์กิเลสอุปกิเลส เพราะว่าผู้ที่มีบารมีธรรมคือผู้ที่เป็นอิสระ จากสังสารวัฏ นะครับจากกิเลสกรรมวิบาก จากตัณหาทิฏฐิอุปาทานอวิชชา ผู้มีบารมีธรรมแล้วไม่มีกิจไม่มีธุระอันใดที่ต้องทำ นะครับใช้ชีวิตอย่างอิสระ นะครับไม่ต้อง คอย ทำอยู่ในใจไม่ต้องคอย โยนิโสมนสิการ ไม่ต้องคอยกำหนดเพ่งพิจารณา เพราะว่าผู้ที่เต็มแล้วคือผู้ที่อิ่มแล้วบารมีธรรมคืออิ่มละ อิ่มด้วยศีลด้วยธรรม นะครับ ผู้ที่พอแล้ว ด้วยศีลด้วยธรรมผู้ที่ สละโลกแล้วนะครับผู้ที่ไม่ยึดธรรมแล้ว เพราะว่าผู้มีบารมีธรรม ที่เต็มแล้วนั้น ก็จะมีชีวิตอยู่อย่างเบาสบาย นะครับเพราะว่าได้ จบกิจจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้ง นะครับสิ้นสงสัยจบกิจ มีชีวิตจึงเบาสบาย เพราะว่าคนเรา สร้างบารมีธรรมก็เพื่อที่จะ ให้สำเร็จมรรคผลนิพพาน จะได้มีกำลังใจในการที่จะ เจริญจิตภาวนารักษาศีลให้ทาน เพื่อสละความตนีความโลภความโกรธความหลง นะครับ เพราะว่าเป็นผู้ที่ ต้องการพ้นทุกข์ดับทุกข์สิ้นทุกข์ไร้ทุกข์ ก็ต้องมีบารมีธรรม นะครับไม่ว่าทานศีลภาวนา นะครับก็ต้องมี มีปัญญา ในการที่จะ ดับทุกข์ได้ ก็ต้องอาศัยธรรมหลายๆบทหลายๆขันธ์ นะครับ แปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์นี่ ต้องใช้เยอะมากทั้งธรรมทั้งวินัย นะครับในการที่จะ สำเร็จมรรคผล กว่าจะเต็มไปด้วยบารมีธรรมต้องเรียนต้องสอน นะครับต้องเรียนต้องศึกษาปฏิบัติ ทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติศึกษาทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติศึกษาทั้งปฏิเวท เขาเรียกว่าจบการศึกษาเป็นผู้ไม่ต้องศึกษาเมื่อเรียนจบเมื่อบารมีเต็ม เพราะว่า กว่าบารมีจะเต็มนี่เราก็ศึกษากัน เป็นเสขะนะครับ คือศึกษา กันสะบั้นหันแหลกเลยธรรมะเป็นหมื่นสี่พันธรรมขันธ์นี้พระไตรปิฎกอ่านแล้วอ่านอีก อ่านแล้ว ทำความเข้าใจจากครูบา